ค่ะจากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกมะลิแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆประหยัดริบบิ้นนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ แบบนี้เลย สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มุกซีกนะคะ เอาไว้ตกแต่งตรงกลางตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ไม่ติดก็ได้ค่ะ หรือมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ริบบิ้นที่ใช้นะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นตาระฆังนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะตัดมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่70เซนติเมตรนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่70เซนติเมตร พับครึ่งริบบิ้นนะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้อง เส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ฐาน4แบบนี้ จากนั้นเราจะขึ้นฐาน8นะคะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย เราก็ ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ฐาน8นะคะ แบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมา4เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับ เส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับ เส้นที่2ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่4ทับ เส้นที่3นะคะ ริบบิ้นด้านบนนะคะ ทับกัน4เส้นค่ะ ด้านล่างมีริบบิ้นอยู่4เส้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะให้ด้านบนนะคะ เหลือริบบิ้นอยู่แค่3เส้นนะคะ ริบบิ้นด้านล่างเขาก็จะหมดแล้วนะคะ แบบนี้ เราจะวางริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ วางลงมาแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ จับริบบิ้นยกขึ้นมานะคะ ใช้มือซ้ายเราจับไว้แบบนี้นะคะ เส้นนี้ปล่อยไว้แบบนี้เลย เราจะปัด3เส้นที่เหลือไว้ด้านหลังแบบนี้ค่ะ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ออกมานิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ เราจะเอา3เส้นที่เหลือนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงที่1ห่วงที่2ห่วงที่3นะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ สอดเข้าไปห่วงที่1นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นที่2สอดผ่านห่วงที่1มาโผล่ห่วงที่2นะคะ ริบบิ้นเส้นที่3สอดผ่านห่วง1ห่วง2มาโผล่ห่วงที่3แบบนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ แล้วก็จะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ริบบิ้นก็จะยุ่งๆแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ขั้นตอนนี้เขาก็จะยังไม่แน่นนะคะ จะยังหลวมๆนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆไล่ดึงค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ ใช้มือซ้ายช่วยประคองค่ะ ค่อยๆไล่ดึงให้กระชับนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราก็ดูอย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะจับริบบิ้นมาซ้อนกัน3เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นที่2ทับ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับ เส้นที่2นะคะ ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย3เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะวางริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ลงมาตรงนี้ค่ะ ระหว่างกลางตรงนี้ เราจะฝืนริบบิ้นนะคะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ เราก็จะจับตัวงานขึ้นมาแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ จับตัวงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ จับลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะวางริบบิ้นนะคะ วางเส้นนี้นะคะ เราจะจับมาซ้อนกัน3เส้นนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ จับลักษณะนี้ค่ะ เราจะวางริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ วางลงมาแบบนี้เลย จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เส้นนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมา แบบนี้ค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ ที่เราจับไว้นะคะ ทวนเข็มนาฬิกาเราจะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมา ทับด้านบนนะคะ จับลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย วางริบบิ้นด้านบนนะคะ ลงมา แบบนี้นะคะ วางลงมาตรงนี้ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ วางลงมาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะดันนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นนี้เราจะดันเส้นนี้ขึ้นมา เส้นที่1กับเส้นที่2ขึ้นมานะคะ แบบนี้ให้หลวมๆไว้ก่อนนะคะ เราจะวางริบบิ้นด้านบนเราจะเหลืออยู่3เส้นแบบนี้นะคะ เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยไม่ต้องทำอะไรนะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ เส้นที่1นี้ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ช่องที่1ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย สอดไปตรงๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่2นะคะ สอดผ่านห่วงที่1นะคะ มาโผล่ห่วงที่2แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เราก็ดึงค่ะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆรวบริบบิ้นนะคะ เข้าหากันนะคะ ให้กระชับนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะยังไม่แน่นนะคะ จะยังดูหลวมๆนะคะ ก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ จะยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้ เราก็จะสอดริบบิ้นนะคะ สอดตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงนิดนึงค่ะ ก็ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ ทำแบบนี้จนครบทั้ง8เส้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ เราก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ สอดแบบนี้เลย ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ดึงนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พอเราสอดครบแล้วนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึงให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดันนิดนึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็พลิกกลับมาดูด้านล่างด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะสอดเก็บนะคะ พลิกกลับมานะคะ พลิกกลับมาด้านล่าง แล้วก็จะสอดเก็บอีกรอบนึงนะคะ สอดแบบนี้เลย สอดจนหมดริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวงานจะได้แน่นนะคะ แบบนี้นะคะ สอดไปตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่2ค่ะ แบบนี้เลย สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง8เส้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ สอดให้ครบนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาดูด้านบนนะคะ แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงนะคะ ดันตรงนี้นะคะ ดันตรงนี้ขึ้น ก็ดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็จะได้ ประมาณนี้เลย แบบนี้เลย ริบบิ้นที่เหลือนะคะ เราก็จะสอดอีกรอบนึงนะคะ สอดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ตัวงานเราจะได้แน่นนะคะ แบบนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นค่ะ เหมือนรอบแรกเลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เลย ตัวงานก็ จะได้แน่นค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ดันตรงนี้นะคะ ก็ดึงค่ะ แล้วก็ จะได้ดอกมะลิแบบง่ายๆนะคะ สวยๆง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็ จะตัดแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ตัดให้ชิดตรงนี้เลย ดึงแล้วก็ ดึงแล้วก็ตัดนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดออกให้หมดนะคะ เราก็จะได้ดอกมะลิแบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เราก็สามารถใส่เหรียญได้นะคะ ด้านหลังนะคะ หรือจะใส่ด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนจะไม่ติดมุกซี่ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาติดมุกกันนะคะ ใช้แหนบช่วยจับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยิงกาวนะคะ ยิงกาวติดให้ตรงกลางนะคะ กดให้ติดนะคะ แล้วก็ จะได้ดอกมะลิแบบสวยๆนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ